ถ้าวันนี้เราจะมาประกาศ เรื่องเกม The Battle Cat นะฮะ แล้วก็ The Battle Cat เนี่ยก็ประกาศข่าวร้ายฟังก็คือ The Battle Cat นะได้จบซีรีส์ลงแล้วนะครับ เพราะว่า The Battle Cat ตอนนี้มันไม่ค่อยดังแล้วไงทุกคนนะ มีคนดูมันตามอะไรเงี้ยทุกคนนะก็ ขอกราบจบ part The Battle Cat ไปเพียงเท่านี้นะครับ แต่พี่ก็ยังเล่นเกม The Battle Cat อยู่นะ แต่ว่าพี่ไม่ได้ทำเกม The Battle Cat แล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้พี่ทำเกม The Battle Cat ก็คอมเมนต์มาได้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้ายังมีคนอยากจะดูอยู่เดี๋ยวพี่ทำนะฮะ แต่ตอนนี้พี่ยังไม่รู้ว่าจะมีคนอยากจะดู The Battle Cat อยู่ ถ้าใครอยากดู The Battle Cat อยู่ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บ๊ายบายทุกคน